สะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ก็เลย อายตนะเรียกว่า
สัมพุทธัสสะ
จมูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คานะ คอละคัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไทยออกนะคอละคัง คานะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
คานะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กลิ่น การรับรู้ด้วยกลิ่น
อิติปิโสภะคะวาอะระหัง
กลิ่นก็จะบอกว่า
สัมมาสัมพุทโธวิชา
ก็เหม็นนี่นะ
จารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
มีอีกกลิ่นเปรี้ยว
อนุตตโรปุริส
นะ
ธัมมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาต
กลิ่นเค็ม อันนั้นิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
เป็นประสบการณ์ความชำนาญ ของการที่ได้กลิ่นอยู่เนืองๆก็จะรู้เลยไม่เห็นหรอกมองไม่เห็นทั้งกลางคืน
ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทัง จัตตาริปุริสะบุคนิอัตถะปุริสะบุคลาเอสะ
เสียงก็ไม่มี ตอนนี้กลิ่นมันโชยมา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอานุโยปานุสัพเพโย
สัตว์เน่า
อนุตตโรปุริสะธัมมสารถิสัทธา
จิ้งจกเน่าหนูเน่า
เทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
งูเน่า มาตายอยู่แถวไหน